กุญแจซอนอดีตนางเอกดังโชว์หน้าสดหลังคลอดลูกคนที่สี่หน้าเด็กมาก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กุญแจซอนปานทอทองอดีตนางเอกดัง เผยเห็นชัดเจนแล้วสมาชิกใหม่ ลูกคนที่สี่โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพล่าสุดตนเองและลูกๆระบุข้อความว่า รักป๊าป๊ารักลูกสาบลิง ซึ่งชัดเจนคือชุดคลุมท้องและท้องที่โตขึ้น และหากใครหลายคนจำได้หากย้อนไปตอนท้องลูกคนที่สาม เธอนั้นก็บอกว่าข่าวดีทีเดียวหลังคลอดลูกเลย และก่อนหน้านี้ขอแสดงความยินดีเมื่อกุญแจซอนปานทอทอง ได้ประกาศข่าวดีกลางดึกคลอดลูกคนที่สี่น้องแอร์เวย์โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่น้องแอร์เวย์เด็กหญิงนภาเลิศวัฒนาไทยครับ คุณแม่ลูกสี่ของลูกลิง ท่ามกลางความยินดีของชาวเน็ตอย่างมากมาย และล่าสุดกุญแจซอนนั้นก็โชว์หน้าสดหลังคลอดลูกคนที่สี่หน้าสดสวยเป๊ะปังสุดๆ โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอให้เห็นครั้งแรกหลังมีสมาชิกใหม่ ซึ่งเธอนั้นระบุข้อความว่า ทานตั้งแต่ท้องแรกยันท้องสี่ น้ำนมมาล้นๆจุกๆเลยครับ ทานต่อไปและจะทานไปต่ออีก